ของทางด้านน้องเจเจ เป็นทางด้านของ กนกพลแก้วสยาม ดูครับว่า ความนิ่งของผู้รักษาประตู ซ็อพลอยกับทางด้านของกนกพลใครจะดีฝ่ากันมารับชม แล้วจังหวะนี้นี่แหม่พุ่งถูกทางครับแม่แต่ว่าจังหวะนี้นี่ด้วยวิธีบอลมันแรงครับจังหวะนี้นี่ไม่ทันครับ ขยับนำขึ้นไปก่อนครับสำหรับทางด้านของน้องเจเจ เดินออกมาคนแรกของทางด้าน ซ็อพลอยครับหมายเลข10เป็นทางด้านของอาทิตย์วงหาแทน ยิงเพื่อตีเสมอ ดูครับว่าจะพาทีมไปต่อได้หรือไม่ครับอาทิตย์ขึ้นอยู่กับผู้รักษาประตูของน้องเจเจ แล้วจังหวะนี้นี่ไม่เหลือเหมือนกันครับเอาละครับแม่ เดินออกมาคนที่สองครับของทางด้านน้องเจเจครับสุรพงษ์ ยิงเพื่อขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง อยู่กับความนิ่ง ของผู้รักษาประตู ซ็อพลอยกับ สุรพงษ์ใครจะดีฝ่ากัน ยิงเพื่อขยับขึ้นนำอีกครั้งครับน้องเจเจ ดูว่าจะเป็นอย่างไร แล้วยัดมาจังหวะนี้นี่ไม่เหลือครับแม่ ยิง บรรจงยิงอย่างนิ่มเลยทีเดียวครับสำหรับทางด้านของสุรพงษ์ขยับขึ้นนำอีกครั้งครับ2-1เดินออกมาครับหมายเลข24ซ็อพลอยเป็นทางด้านของสุพนัท ถอดรูป ยิงเพื่อพาทีมไปต่อ ยิงเพื่อตีเสมอครับพาทีมไปต่อ ดูว่าผู้รักษาประตูของน้องเจเจ จะปฏิเสธได้หรือไม่มาชมกัน แล้วจังหวะนี้นี่เอาแล้วแม่ไม่เข้าครับจังหวะนี้ครับแม่ก็เป็นทางด้านของน้องเจเจเอ็กรามเกียรติครับเอาชนะจุดโทษซ็อพลอย
ครับขอเสียงตบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกสักครั้งนะแม่นี่นะครับอย่างที่บอกว่าสู้กันในเกมหนักหนักในเกมครับจบเกมครับท่านผู้ชมกองเชียร์ดูเองแล้วกันว่ามิตรภาพหลังเกมครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรครับนี่ครับอย่างที่บอกว่าเป็นเกมการแข่งขัน ตอนนี้นี่ได้อีกหนึ่งทีมครับเข้าไปเล่นในรอบ 8 ทีมสุดท้ายเป็นทางด้านน้องเจเจ ตอนนี้นี่